Hello everyone,
Sing a song and then let's go.
Touch your eye, touch your eye, touch your eye and touch your neck, touch your leg, touch your leg, touch your leg and touch your ear, touch your eye, touch your eye, touch your eye and touch your neck, touch your leg, touch your leg, touch your leg
and touch your ear.
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้หรือเปล่าว่าเชื้อไวรัสโคโรนามาจากที่ไหนเอ่ย
เอ๊ะมาจากที่ไหนนะ
งั้นเราไปรู้จักเชื้อไวรัสโคโรนากันเลยดีกว่า
เลยค่ะ
เพื่อนๆมาฟังเรื่องโควิด -19 กันไหมคะ เฮ้อ ทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะ โรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไป แล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด -19 คะ
เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ ที่ชื่อว่าโควิด -19 ค่ะ เชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีน ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ บางคนเรียกเขาว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ เพราะว่ารอบๆตัวเขามีน้ำแหลมๆเหมือนใส่มงกุฎอยู่ ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะ ถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็น เชื้อโควิด -19 อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูก ถ้าคนป่วยไอออกมา เชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย ลอยไปได้ไกลถึง 2 เมตรเลยนะคะ ถ้าใครที่ยืนใกล้ๆ ก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกาย แย่แล้วดูสิคะ เชื้อโควิด -19 ทำให้พี่เขาป่วยเลยค่ะ นอกจากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆ บางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือ เช่น ถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอ มือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรค ทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิด ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ ที่จับบนรถไฟฟ้า รถเมล์ ที่จับรถเข็นช้อปปิ้ง หรือว่าสิ่งของอื่นๆ เชื้อโควิด -19 ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้น ถ้าไปจับต่อ เจ้าเชื้อเนี้ยก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆ พอเด็กๆเผลออมนิ้ว แคะจมูก หรือว่าจับขนมมากิน เชื้อโรคก็จะตามเข้ามาในร่างกาย แล้วก็อาจจะทำให้ป่วย มีไข้ ไอหายใจลำบาก บางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ย ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ
เด็กๆ คะ ก่อนจบคลิปนี้ เรามาทบทวนนับเลขเป็นภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ
เรามานับไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะเด็กๆ
โอเคไหมคะ
one two three four five
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ